ซู๊ส s o m e b พี่น้องมันนี่ก็มาจอบหมกทั่วหมกแตงนึก <c oughs> พี่น้องเนาะอยู่ให้อยู่หน้าที่เก่า,ากวันที่เศร้าปลายพุ่ณละเสด็จไปงานนึกพี่น้องเนาะก็เลยมาแว่ให้แว่สวนแว่หมกแตงหมกทั่วเึกพี่น้องเนาะสวนหมกแตงนึกพี่น้องเนาะไปะพี่น้องเพื่อพี่น้องเนาะ,นนะสวนหมกแตง ของหน่ะสาวเลยพี่น้องเนพี่น้องเลยหุ่นกันนะพี่น้องตนี้สวนกําลังเป็นหมากพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยบุหรี่สีดยาด้พี่น้องนี่หมดแป้งนี่พี่น้องพี่น้องเลยคนบุหรี่สีดยาบุเซียเสีเอาไปก้อยแป้งจับซื้อกลุดบุหรี่สีดยาพี่น้องออร์แกนิกกินสมาัดกินได้เลยพิษออกมาเลยนี่เด็กยาเมื่อมเจอาพี่น้อง ออือืสวนใหญ่เติบด้พี่น้องสวนกรนะดาษก็รดู้ดีกินสวนสวนลงไม่กะกำลังลงอยู่นะพี่น้องเนาะอยู่สวนท่านพายากมาเล่นกบมาเล่นได้เได้พี่น้องเ้วยองเาซื้อหมึกแตงมาก,กินสวนตัวนี้แล้วแล้วพี่น้องเสียงรัดงอรัไค อือ,น,อ,อนี่สริงหรอนี่ช้ำช้ำเลยนี่พี่น้องนี่กระโลงไหมพี่พน้องสีเป็นสนหมักแตงมัดในสมุนเก้วขาอกงน้ำก็สีลง่มลมงมักโง่้ำอืมอืมอ กะมีนลงหักทัวน้ำเอามกทให้เดือดซ้อาบาทน <c oughs> พี่น้องหมกเก้าหมกทัวปีคือ,อเป็นบางคนเน่าเป็นเน่หนีเป็นเน่เหนีบ่ฮะทัวรหลยพี่น้องปี สมัถกินได้โดนที่บตรองล้างน้ำพี่อเพ่เพราะสารเคมียุง,ยยงเลยดูสิยังเล่นนี่เด็ดมากกินได้พี่น้อนออืมกรอบดีเนาะเพื่อขายยักสุดเลยนี่เอาทั่วเหล่น้ำแหนมจะไม่ซีสันแล้วเอาไปผัด อืมแบบเ,เโโล้สวนเกษตรพี่น้องดูฟังนี่ต้นมะพราวันนี้ไม่ค่อยฉีดยาดอกนะพี่น้องเด้อไม่ฉีดยาดอกร้ายเป็นออแกนิคครับเ,เป็นแบบ วิสันเคมีพี่น้องโอ้ยพี่น้องน่ามากครับบอ,อกแล้วบอกแตงตัวเดิหมดเลยเนาะอ,อืมที่เมืองหมกตัวคนหมกแตงพินไปล่างน้ำเลยกินได้นหมพี่นะ้องเนาะ มาหมุกตัวหมุกแดงอยู่ไก่อยู่ไก่มาเล่นได้พี่น้องมาเที่ยวได้มาชมได้เอาอย่างน้อกเนาะสวนเกษตรสวนต่อไปก็จะเป็นสวนบักโม่นี่พี่น้องนี่ยู่อันนี่พี่น้องสวนหมกโม่ที่ปลูกลงหมกโม่พีนี่ ปลวาบริสิทยาได้พี่น้องนเห็นเบิ่งหลด,ดนี่บ่มีสารเคมีเบิ่งใบกระหูนะพี่น้องน,น,นี่เพราะว่าอยู่ทางนี้มัน มาแรงศัตรูพืชมันก็นกนกนบุกคอยหลายปัญญายโน่คันจอมเป็นคนนี้คนละนี่เป็นเพียเทาก็ลกถิ่มโน่นเพาเป็นจำนวนหลายเนี่ยแต่เมกีใส่หมดแดงมดแดงสมเทานี่โน้ตพี่นอ้องโน้ตพี่น้องเห็นแล้วพี่นอ้องเนาะพาพี่พนนาน้องอมส้มสวนเหมือนนี่โน้ตพี่น้องเดอ้อได้เลยพี่นอ้องสี่ร้อยสิบสองบาทโน้ตพี่น้องน,น,น้องนี่ประมาณนี้สิบสอบาท ไปลองห้อู้เดี๋ยวหลายไลจะดีเลยพี่น้องนะปะ่ะพี่น้องบันดนี้กราบเฮาได้เลยพาพี่น้องมาผู้สสวนข้อหนึ่งกับสิกรเป็นะพี่น้องเนาะจะเตรียมตัวไปซ้อมเพลงซะก,ก่อนซะหน่อยคิดดีกันสิซุกไว้ซัมนี่นะพี่น้องเนาะขอขอบใจพี่น้องเอฟซีทุกมงทุกบอลบอฟังล่าฟังไทยผู้ยีโกทั่วโลกและผู้จีต่างประเทศเป็นะพี่น้องเนาะจะเจ็บจะจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี